ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ River City นะครับอยู่ตรงท่าเรือสี่พระยาเนาะ เดี๋ยวลองเดินดูว่ามีอะไรบ้างมีแบ็คแคนยอน อ๋อ มีร้านขายของอะไรแบบเยอะแยะเลยอะ กรุ๊ปทัวร์ลง กรุ๊ปทัวร์มา นี่ โอ้ นี่ไงทางออกไป เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ River City ฟื้อเปิดประตู ว้าว นี่ไงเราก็จะแบบว่า มาเดินถ่ายรูปมาอะไรเงี้ยตรงนี้ได้ บรรยากาศคนมาเต็มเลย ไหนดูกัน ตอนนี้คือแบบมีร้านกาแฟนางเงือกนางเงือกก็อยู่ติดกับแม่น้ำเนาะ ร้านกาแฟนางเงือกนะครับ เมื่อกี้เรามานี้จากตรงนี้เลย เห็นไหม เนี่ยตรงนี้เรามาจาก ท่าเรือเนี่ยดูฝั่งตรงนู้นจะเป็นท่าเรือคลองสานนะครับเอาทิ้งขยะพอดีเลย เนี่ยตรงนี้ นู่นที่เห็นอยู่ตรงนั้นคือเป็นท่าเรือคลองสานนะครับแล้วเราก็นั่งมา5 บาทนะฟืดมาที่ท่าเรือสี่พระยาแล้วก็เดินอ้อมนี้นะครับก็จะมีแบบว่า River City นะครับก็จะเป็นแบบว่าที่ เป็น feel ห้างนี่คือนักท่องเที่ยวเขาก็จะลงเรือ ดู feel บรรยากาศ แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วคือประเทศไทยตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะมาก เยอะมากแบบมากจริงๆอ่ะ
Ai chưa có áo phao thì mình báo nha, để lấy áo phao dưới chiều lên mặc giùm.
คือ แบบมันคงเป็นแบบประเทศที่มีเอกลักษณ์ของตัวเองอะเนาะ คือแบบไม่ได้เลียนแบบใครหรือว่าไม่ได้แบบทำตามประเทศอื่นคือ ฉันเป็นของฉัน feel นี้อะไรเงี้ยพัฒนาตามแบบสไตล์ของไทยอะไรเงี้ยทำให้แบบว่าคนก็ชอบมาเนาะ มาเยี่ยมเยียน แล้วแบบจุดเด่นก็คือมีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านประเทศด้วยเนาะ ก็คือมีทั้งรถรางเรือนี่รถก็มีแบบวิ่งทั่วไป รางก็เป็นรถไฟซึ่งรถไฟฟ้าบ้านเราก็มีหลายสายมาก สีเขียวสีชมพูสีม่วง สีเหลือง เดี๋ยวมีสีส้มอีก ให้ดูบรรยากาศ ด้านนู้นคือเป็นไอคอนสยามนะครับที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าไอคอนสยามแล้วก็ตรงนู้นจะเป็นสะพานตากสิน ยาวๆแต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้แบบ ไม่มีให้อาหารปลานะ ไปเดี๋ยวพาเดินดูแบบบรรยากาศหน่อยๆเนาะ นี่ เป็นจุดแบบลงเรือที่จะไปสถานที่ต่างๆเนาะกลุ่มทัวร์เขาจะมาลงกันตรงนี้แหละ นี่ คือบรรยากาศ ตรงนู้นก็คือฝั่งนู้นก็เป็นลงเรือเหมือนกันเหมือนลงเรือไปเที่ยวอ่ะ ว้าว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  อุ้ยเรือใหญ่มา โตขึ้นมาแล้วเนี่ย ตึดึงดึดตึดึงดึดตึดึงดึดมา <laughs> คือแบบว่าอันนั้นจะเป็นเรือไม้นะครับก็คือ เรือไฟฟ้า ตอนที่เปิดตัวใหม่ๆก็ลองไปนั่งแล้วเพลินอยู่นะ นั่งรืดไปแบบ สมายเฟอร์รี่เอ้ย Smart Ferry เรือไม้ Smart Ferry เรือไฟฟ้า โอ้ เจ๋งมาก นี่ด้านนี้ก็เป็นแบบว่าร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารมานั่งรับประทานได้ตอนกลางคืนที่เนี่ยสวยมาก ที่ริเวอร์ซิตี้เพราะว่ามันจะมีไฟเป็นไฟแบบส่องสวยมากตอนกลางคืนเนี่ยเวลาที่เรามาถ้าเราอยู่ตรงกลางอ่ะเราจะเห็นไอคอนสยามก็คือไฟสวยงามไอคอนน่ะสวยอยู่แล้วแล้วก็ริเวอร์ซิตี้ก็สวย ถ้าใครมีโอกาสมาล่องเรือตอนกลางคืนก็มาเนาะ สวยดี คือคลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากนะก็พาดูบรรยากาศไปเรื่อยแล้วก็พูดไปเรื่อยๆ <laughs> อ๋อตรงนั้นมันเป็นท่าเรือของอันนี้เนี่ย ท่าเรือตลาดน้อยไงท่าเรือของอะไรนะกรมเจ้าท่าเหลืองๆอ่ะ เนี่ยกรมเจ้าท่า อ๋ออันนั้นน่าจะเป็นวัดปทุม เพราะว่าวัดไตรมิตรต้องเดินเข้าไปข้างในอีก ลง อยู่ทางไหนลงอยู่ทางนู้น ลง นู่นลงอยู่นู่นมั้ง โอ้สวยงาม ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับการพามาเดินชม River City
Cả nhà sông rất là sâu.
อ๋ออันนี้คือเรือเวียดนาม
Con nha.
คนเวียดนาม
Dạ. Hồi tàu chạy là đỏ hơn liền ạ.
เห็นไหม คือเราจะไม่รู้หรอกว่าคนไหนเป็น ชาติไหนแบบ 100% อะไรเงี้ยเนาะ แต่ถ้าแบบได้ฟังคำพูดเราก็จะรู้ว่าภาษาอะไรภาษาอะไรอย่างงี้นะอันนี้คือคนเวียดนามแต่ถ้าดูเฉยๆอ่ะก็ดูไม่ค่อยออกหรอกก็ feel คล้ายๆคนไทย feel คล้ายๆคนไทยคนแบบ ญี่ปุ่นคนจีนอะไรเงี้ยก็จะ feel รวมๆกันแต่ว่าถ้าเขาพูดออกมาก็จะรู้ว่าเป็นเวียดนาม ประมาณนี้ เดี๋ยวนี้ถ้าแบบตอนนี้ก็จะมีแบบเวียดนามญี่ปุ่นเกาหลีจีนไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่จะมาแบบประเทศไทยเยอะๆหน่อย โอ้ ไป ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้คือเมื่อกี้เราออกตรงประตูหนึ่งนะครับตอนนี้เราพามาดูประตูสอง เขามีเกตหนึ่งเกตสอง นี่ไง วันนี้เขามีร้านอาหาร น่ารักเชียวร้านอาหารแบบนี่ไงอยู่ใกล้กับเดิม อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า feel กรมเจ้าท่า โอ้เรือฝั่งนู้นแบบว่ามาเร็วมากวิน้ำไหลแรงอยู่นะทุกคนดูดิ น้ำแรงอยู่นะ คือเรามองอย่างนี้เหมือนแบบน้ำเฉยๆแต่ข้างใต้นี้น่าจะไหลแบบพอสมควรดูเรือด้านนู้นไปแล้ว เห็นไหม เมื่อสักครู่เราอยู่ฝั่งนู้นนะครับเมื่อสักครู่เราอยู่ตรงแบบจุดประตูหนึ่งอันนี้เรามาออกประตูสอง ของริเวอร์ซิตี้ นะ บรรยากาศดีเนาะ ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรแหละ เจอกันคลิปหน้าบาย